สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำตัวเว็บไซต์ที่ดึงค่าสีจากรูปภาพตัวอย่างของเรานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ อ่า โทนสีต่างๆนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะทำการออกแบบเนี้ยบางทีเราอาจจะอยากได้แรงบันดาลใจมาจากสีของภาพถ่าย ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ค่ะ นี่ นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเจอเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยลากภาพตัวอย่างของเราอะค่ะมาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เบื้องต้นอันดับแรกก็ไปหาภาพถ่ายมาก่อนนะคะ พอเราได้รูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือก ภาพถ่ายของเรานะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ภาพนี้แล้วกัน แล้วเจ้าตัวเว็บไซต์นี้นะคะ เขาก็จะทำการดึงค่าสีหลักๆขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เป็นตัวรหัสสีประมาณ เก้า สีนะคะ เราก็สามารถที่จะจดรหัสสีเหล่านี้นะคะ เอาไปใช้ในการออกแบบได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็มาสั้นๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปนะคะ